นี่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 
ใครวะใครพูดวะใครวะ
เรามีของเล่นใหม่มาให้อ่ะอยากได้ไหมล่ะ
เอา
หลับตาจีหลับตา
โอเคอู้ของเล่นใหม่เหรอเฮ้ยต้องเอาอย่าหลับตาแป๊บ อู้อะไรเนี่ย DK2 อู้อะไรมันคืออะไรอุ้ยเดี๋ยวเราไป unbox กันดีกว่านะโอ้ของอะไรวะเนี่ย
เอาละครับก็อยู่กับ นะครับ Oculus นะครับ DK2 นะครับผมเป็นรุ่นตัวที่2นะครับผมโอเคนะครับ ก่อนที่จะเปิดนะครับผมบอกเลยว่า ทุกคนต้องถามแน่นอนว่าพี่หาซื้อที่ไหนโบ๊ทครับ ตัวเจ้านี้หาซื้อที่ไหนนะครับเดี๋ยวเราจะบอกนะครับหาซื้อได้จากที่ไหนนะครับก็นี้เลยครับ โอเคครับก็ขอบคุณ imotion นะครับ imotion แล้วก็ DKS นะครับผมนะฮะ imotion เป็นผู้จำหน่ายนะครับแล้วก็ DKS นะครับเป็นผู้ขายนะครับ นะฮะเขาจะบอกว่า ถ้าคนหาซื้อนะครับ หาซื้อตัวนี้ได้นะครับติดตามข่าวสารเลยนะครับได้ที่เว็บ dks.in.th นะครับนะฮะ นะครับ จะมีขายในเว็บแน่นอนนะครับติดตามข่าวสารและติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่เพจหรือที่เว็บนี้เลยนะครับผมบอกเลยว่า DKS เขากำลังจะนำเข้ามาขายนะครับ นี่ฮะก็เราจะมา unbox นะฮะยังไม่ได้แกะอะไรเลยนะจ๊ะเห็นไหมไม่ได้แกะอะไรเลย นะ ก็อย่าลืมนะครับขอบคุณ imotion และ DKH มากๆนะครับผม นะครับอย่าลืมนะ ครับ DKH นะครับสามารถหาซื้อได้เลย นะครับติดตามข่าวสารได้เลยนะครับผมแกะนี่ก่อนเลยแม่งแกะยากมาก นี่ครับ นี่ โอเค ขอบคุณ DKH มากๆนะครับที่เอามาให้เราเล่นนะครับผม ต้องค่อยๆนะครับ ขอบคุณ iMotion ด้วยนะครับ นี่โอ้โห แม่งติดอ่ะโอ้ เฮ้ยท่านผู้ชมครับ อ๋อ มันติดอยู่กับฝาอยู่แล้วแกะไม่ได้นะ อันนี้คือว่าคุณเล่นเสร็จคุณก็เก็บใส่นี่นะครับเก็บใส่ไอ้นี้เลยนะคือปกติผมเห็นว่า รุ่นอันแรกได้เป็นกล่องสีดำนะนี่เป็นกล่องสีกล่องกระดาษ นะครับ มีอะไรบ้าง โอ้เปิดขึ้นมาเหมือนแม่งโดนแกะนะครับจริงๆไม่ใช่มันยับจนแม่งเปิดเห็นไหมยับจนมันเปิดเองนะครับ โอเคเขาบอกว่าเจ้าตัวนี้นะครับเจ้าตัวนี้นะครับแกะเอามาให้ดู เจ้าตัวนี้นะครับเป็นที่หนีบกับหน้าคอมนะครับเป็นตัว เซ็นเซอร์นะครับที่แบบอย่างเงี้ยฮะแบบสมมติเอาติดหน้ากล้องเหมือนกล้องอะครับคอยเซ็นเซอร์ เจ้า Oculus นี่ครับหันซ้ายหันขวานั่นเองนะครับผม นะเดี๋ยวเราสาธิตให้ดูทีหลัง นะครับอันนี้เรามา unboxing นะครับ หนึ่งตัวนะครับคือเจ้าตัว อะไรนะ ไอตัวเหมือนว่าเป็น จับตัวสัญญาณหน้านั่นแหละผมไม่รู้นะครับลืมไม่ลืมนะครับแล้วก็เลนนะครับเลนของ Oculus นะครับผม เลนเอามาให้2อัน นะเลน2อัน นี่อะไร เฮ้ยนี่ก็เลนเหรอ มาเรานี้เรามา unbox ครับไม่ต้องกลัว เรามาเปิดให้คนดูแน่นอนอ๋อนี่เป็นสายครับสายชาร์จ แล้วก็ปลั๊ก3ตานะครับ2ตัว แล้วก็ปลั๊กสองหัวนะครับก็2ตาแหละไม่รู้เรียกว่าปลั๊ก3ตาอะไรแต่อันแรกปลั๊ก3ตาแล้วก็สายอะไรนะสาย A อะไรสักอย่างนะครับสายที่แบบเสียบกับหน้าจอนะครับนะตัวเนี้ยเห็นไหม ผมโฟกัสให้ดู นี่นะครับเป็นสายเหมือนสายของหน้าจอนะฮะนี่ไม่รู้เหมือนกันเรียกว่าสายอะไร เห็นชัดแล้วนะ โอเค กลับสู่สภาพเดิม นะครับก็มีประมาณนี้นะครับอันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะรื้อออกมาให้หมด นะวันนี้แหละเรามา unbox นะ เปิดกล่องใหม่เลย และก็สายนะครับเหมือนสายชาร์จหรือสายอะไรทุกอย่างที่เสียบกับเจ้าตัวกล้อง Oculus นะครับเดี๋ยวมาแกะให้หมดเลย แล้วก็นี่ตัวอะไรเหมือนสายหูฟังเลยว่ะ นะอันนี้ผมก็ไม่รู้อ่ะ นะครับ นะครับนี่ unboxing แกะกล่องใหม่แกะกล่องใหม่นี่ใหม่จริง ดู เจ้าตัว Oculus พระเอกของเราอยู่นี่นะครับ โหสุดยอดอ่ะ ได้จับของ Oculus สุดยอดจริงแล้วก็ผ้าเช็ดเลนนะครับผมเช็ดเลนกล้อง หนึ่งอันแล้วก็คู่มือ นะครับผม DK2 นะครับ แล้วก็ซองกันชื้นนะครับ นี่อะไร โฟม มีอะไรไหมไม่มีแล้วครับ โอเคเดี๋ยวเราจะให้ดู ทั้งหมดที่ได้มานะครับโอเคยกเจ้าตัวกล่องออกไป ก่อนแป๊บนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับ หนึ่งใบ สายชาร์จ นะครับแล้วก็ตัว เซนเซอร์นะครับเลน2อัน นะครับ นี่ปลั๊กสามตาเนี่ยบางคนไม่รู้ว่าปลั๊กสามตาคืออะไรแกะแม่งเลยง่ายดี บางคนเขาไม่รู้มันปลั๊กเป็นปลั๊กของหัวจีนปะ เอากรรไกรตัดนะครับ นี่ดูปลั๊กครับ นี่เรา unbox เจ้าแรกเลยนะเว้ย นะครับ นี่ เห็นไหม เป็นปลั๊กสามตานะครับสามตาจริงๆนะ นี่สามตา สามตาจริงๆโอเค ต่อไป เฮ้ยเรามาแกะถุงให้หมดเลย โอ้จะเปลี่ยนเราจะมีการ cast Oculus ด้วยนะครับลงช่องนะครับ cast เกม Oculus ที่ใส่แว่นนะครับแล้วก็ปลั๊ก2หัวนะครับ1ตัว นะจ๊ะ โอเค อันไหนที่เราใช้แล้วเราก็เอาออกไป แล้วก็ เจ้าตัวสาย สายปลั๊ก3ตาเหมือนปลั๊กที่เสียบกับหลังจอนะครับ นี่นะฮะ นี่ตัวนี้เลย เป็นหัวสีทองนะครับ นี่ชัดบอ นะครับ1ตัว เสร็จแล้วก็โอเคทั้งหมดมีเราตั้งทีละตัวให้ดู แล้วก็สายชาร์จนะครับ สายชาร์จ นะครับมาให้เป็นสายเสียบสายตัวเสียบไฟอะไรประมาณนี้แหละนะ1อัน โอเคปลั๊ก3ตากับ2ตามีแล้วนะครับไว้ข้างๆออกไปคือคุณมาแล้วนะครับ แล้วก็ผ้าเช็ดหน้าไม่ใช่ผ้าเช็ดเลน นะครับ นะผ้าเช็ดเลน Oculus 1อันไม่ต้องแกะอันนี้ไม่ต้องแกะเยอะเลอะ ตัวเซนเซอร์คอเซนเซอร์ป่ะ นะ1อันนะครับ โอเค สาย บางคนกลัวซื้อมาแบบโอ้ยกลัวซื้อแบบ ได้หรือเปล่านะครับเว็บ DKS นะครับซื้อได้เลยนะครับส่ง2วันถึงบ้านติดตามข่าวสารนะครับตอนนี้น่าจะยังไม่มีขายนะครับแต่กำลังจะนำเข้ามานะครับให้ทุกคนติดตามได้นะครับ โอเคต่อไปก็หัวนี้กลัวตัดพลาดโดนสายไฟมาก ตัดนี่คือมันได้เล่นเลยนะเว้ย ต่อไปก็สายนี้ครับน่าจะเสียบกับตัว Oculus นะครับ โอเคแต่ก่อนการเล่นไอ้พวกนี้ผมว่าผมต้องตั้งค่าโหลดไดวง driver มาก่อนนะครับเลนไม่ต้องแกะนะ เอาจริงเลนไม่ต้องแกะยังไม่ใช้ยังไม่ต้องแกะนะครับเดี๋ยวฝุ่นเข้าอะไรมันเข้า นะครับคือกล่องนี้คือเขาให้มาเยอะมาก นะครับแล้วก็ คู่มือนะครับการที่จะเอาไอ้นู่นไอ้นี่มาใส่นะครับแบบมาใส่นู่นใส่นี่นะฮะคู่มือประมาณนี้นะครับ สอนใส่ยังไงอันนี้ประกอบยังไงจะประมาณนี้นะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูเจ้าตัวพระเอกของเราเลย มา ตัวพระเอกของเราเลยครับ เจ้าตัว Oculus Oculus Rift Oculus โอเคครับ ผมต้องระวังมาก ไม่ได้ไม่ได้ สองกันชื้นนะครับนี่โอ้โห นี่ครับสายที่เสียบนะครับบางคนแบบไม่เห็น นะครับสายที่เสียบ สายที่เสียบกับ CPU สายUSB นะครับแล้วตัวนี้นะครับนี่เลน เห็นเลนไหม เห็นนะ โอเคข้างๆเขียนว่า Oculus นะครับผมลอง unboxing เลย นะครับ โอ้เจ๋งนะครับเจ๋งมาก โอ้บอกเลยเครื่องแบบคุณเล่นเครื่องนี้แบบโอ้เล่นเกม โอ้โหเล่นเกมแล้วฟินนะผมเคยเล่นรอบหนึ่งแบบแม่งสุดยอดมากครับท่านผู้ชม ผมบอกเลยว่าแบบ คุณเล่นแล้วแบบคุณคุ้มครับคุ้มมากซื้อเจ้านี้เล่นคือแบบคุณพบกับประสบการณ์ใหม่ในการเล่นเกมนะครับที่แบบแม่งฟินนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับที่เรามา unbox นะครับ ก็อย่าเรื่องเล่นเกมนะครับเดี๋ยวเราไปลองกันดูดีกว่านะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกมแล้ว โอ้ กำลังขึ้นไปโหแม่งสามมิติมากครับ อันนี้ที่ผมลองมันคือเหมือนเกม Minecraft เป็นเกมเหมือน Minecraft นะครับแต่เป็นรถไฟเหาะตีลังกา โอ้ เห็นไหมครับว่าหน้ากล้องเนี่ยจะหันตามเรานะครับ สูง โอ้ยโอ้ยเสียว อุ้ยตามโอ้โหน้ำ โอ้ โอ้ โอ้ฟินเห็นไหมครับเป็น 3D ฟิน โอ้โห ขึ้นไปเลยลูกพ่อ โอ้ยเพิ่งเคยนั่งรถไฟเหาะตีลังกาไหมครับโอ้โห โอ้ อีกรอบได้ไหม ไปเลยโอ้ยบ้านไหมครับ 3D โอ้โหเห็นไม้ นี่เป็นไม้เลยอ่ะ โอ้โหปลูกผักต้นหญ้าบล็อก โอ้ยจะสูงแล้ว โอ้มันสูงมากเลยนะ โอ้โหโอ้โอ้ โอ้ โอ้ อะไรวะเนี่ย โอ้ยมึน โอ้รถไฟเหาะตีลังกา โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้โหมีข้าม วิวฟินฟินโอ้เห็นคนเดียวฟิน คนดูอาจจะไม่เห็นแต่เราฟินไปแล้วมีเครื่องนี้อยู่กับมือเราโอ้โห ฟินพระเจ้าฟิน โอ้ ไม่มีคำบรรยายไม้เป็นไม้ ฟิน โอเคนะก็ต้องขอบคุณนะครับ iMotion มากๆนะครับขอบคุณครับแล้วก็ขอบคุณ DKS นะครับผมขอบคุณครับนะครับ DKS นะครับเป็นผู้นะครับจำหน่ายนะครับก็คือแบบ เหมือนฝากจำหน่ายเหมือนว่าจำหน่ายแหละครับรู้จักผู้จำหน่ายไหมนะครับขอบคุณ iMotion นะครับแล้วก็ เป็นผู้ฝากจำหน่ายนะครับ DKS นั่นเองนะครับสามารถหาซื้อได้ที่ DKH นะครับติดตามข่าวสารได้ที่ DKH นะครับบอกแล้วนะครับ บอกไปรอบ2รอบ3รอบนะครับคุณสามารถหาซื้อเครื่องนี้ได้ที่เว็บ DKH เดี๋ยวทิ้งให้ใต้ description นะครับขอบคุณทั้ง iMotion และ DKH มากๆนะครับใครอยากเล่นเครื่องนี้ไปติดตามข่าวสารที่เพจ DKH หรือว่าเว็บ DKH นะครับเขาจะเอาลงขายในไม่ช้านะครับหาซื้อได้นั่นเองนะครับอย่าลืมนะครับคุณไม่ต้องแบบโอ้ไปหาซื้อที่ไหนนะครับให้วุ่นวายหรือว่าคุณอาจจะโดนโกงก็ได้ถูกป่ะแต่เว็บนี้นะครับแนะนำครับเว็บนี้แต่เราอยากให้มีเพื่อนๆมีเครื่องนี้เล่นๆกันเยอะๆนะครับแล้วมันหาซื้อได้ง่ายแค่คุณสั่งจากเว็บ DKH กดเงินซื้อแล้วคุณก็รอภายใน2วันก็ ถึงบ้านคุณแล้วครับนะฮะบอกเลยว่าซื้อง่ายมากๆนะครับจาก DKH นะครับ